สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมาต้มผักกาดดองกับไส้หมูนะคะ สูตรโบราณนะคะ สูตรคุณแม่ครัวไทยสอนนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีผักกาดดองของโรซ่านะคะ500มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ไส้หมูนะคะ500มิลลิกรัมนะคะ น้ำ500มิลลิกรัมนะคะ กระเทียม6 กีบนะคะตำนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงรสดี1ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะทำไม่ยากนะคะ วันนี้ครัวไทยจะทำให้ลูกสาวทานค่ะ ลูกสาวอยากทานนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ500มิลลิกรัมใส่ลงไปนะคะ แล้วต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ไส้ลงไปนะคะ ก็ ใส่กระเทียมลงไปตามเลยนะคะ ผักกาดดองของโรซ่านะคะทานดีนะคะ เจนะคะ น่าทานเป็นลักษณะนี้นะคะ ครัวไทยจะใช้ของโรซ่า ผักกาดดองจะอร่อยนะคะ ตามกระเทียมนะคะ พอหยาบๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ พอน้ำเดือดก็ใส่ไส้ลงไปเลยนะคะ ไส้อันนี้เราต้มแล้วก็หั่นเป็นคำๆนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกสาวครัวไทยชอบทานค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ ผักกาดดองจะมีรสเปรี้ยวนะคะ ของผักกาดดองนะคะ เค็มนิดคิดเค็มนิดนึงนะคะเค็มผักกาดดอง ไม่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสไปเลยนะคะรสดีใส่ลงไปเลยค่ะ ผักกาดดองต้มไส้นะคะอร่อย น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดเอาไว้นะคะ ทิ้งให้เดือดประมาณสัก15 นาที20 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ เปรี้ยวจาก ผักกาดดองนิดนึงนะคะเค็ม ออกเค็มนิดนึง ของโรซ่าจะน่าทานนะคะ จะน่าทานอร่อยนะคะ กระเทียมไม่ใช่ ผักกาดดองของโรซ่านะคะโรซ่าเจครัวไทยจะทำทานตลอด เพราะบางทีครัวไทยก็ทานเจก็ทานผักกาดดองของโรซ่านะคะ ก็ต้มไส้อันนี้ทำไม่ยากนะคะครัวไทยจะทำคลิปสั้นๆรวบรัดนะคะ ไส้ครัวไทยก็ซื้อที่โลตัสนะคะ เขาต้มไปแล้วเราก็มา ล้างๆก็มาหั่นแล้วก็ต้มทิ้งน้ำอีกทีนะคะ น่าทานมากเพราะลูกครัวไทยชอบทานค่ะ ครัวไทยกลับมาบ้านลูกสาวก็เลยแม่ต้มให้หน่อยนะคะ ลูกสาวทานแต่เล็กๆอ่ะทานแต่เล็กๆนะคะ ประมาณ15หรือ20นาทีก็สุกแล้วนะคะ ครัวไทยจะทำคลิปสั้นๆนะคะไม่ คลิปไม่ยาวนะคะเข้าใจง่ายๆแนะนำ สูตรอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวพอให้เดือดพล่านก็ตักเลยนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ครัวไทยจะให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้มไส้นะคะ ต้มไส้กับผักกาดดองนะคะของโรซ่านะคะน่าทานมากเลยค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะลักษณะ นะคะ ต้มไส้นะคะน่าทานมากเลยค่ะเดือดแล้วนะคะเดือดพล่านเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ครัวไทยจะทำคลิปง่ายๆนะคะ อันนี้เดือดแล้วค่ะเดี๋ยวอีกสัก5 นาทีก็ตักขึ้นเลยนะคะ ก็เป็นการเสร็จผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองต้มไส้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ปิดไฟนะคะ ตักขึ้นเลย ตักขึ้นเลยนะคะ ต้มง่ายๆนะคะผักกาดดองกับไส้ไส้ก็ซื้อที่โลตัสก็ได้ค่ะจะมีนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตักขึ้นพร้อมเสิร์ฟนะคะครัวไทยก็เทลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูนะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูอีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเลยนะคะต้มไส้กับ ผักกาดดอง ของโรซ่านะคะน่าทานมากเลยค่ะ ลูกสาวครัวไทยชอบค่ะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะครัวไทยจะยกขึ้นมาดูนะคะ ต้มไส้อย่างนี้นะคะ กับผักกาดดองน่าทานมากเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ต้มไส้กับผักกาดดองนะคะน่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ต้มไส้กับผักกาดดองนะคะเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำต้มไส้กับผักกาดดองเสร็จแล้วนะคะขอให้ FC ของครัวไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ขอให้ FC ทั่วโลก FC ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ